สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว DX Two Sidriver นั่นเอง สำหรับเจ้าเข็มขัดเส้นนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปลงร่างเป็น Mask Rider Live และ Mask Rider Evil นั่นเองนะครับผม นั้นเราไม่รอช้าไปดูรายละเอียดของกล่องกันเลยดีกว่านะครับ มาครับผมเริ่มดูกันทีละส่วนเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก็จะมีตัวของเข็มขัดนะครับผม Two Size Driver ใหญ่ๆอยู่เลยนะครับ ก็จะมีทั้งเป็นโหมดปืนแล้วก็โหมดดาบนะครับผมสำหรับโหมดปืนเนี่ยจะเป็นของ Mask Rider Live ตัวนี้นะครับ ส่วนโหมดดาบเนี่ยจะเป็นของ Mask Rider Evil ตัวนี้นะ แล้วมาด้านขวานะครับจะมีตัวของ Bat White Stamp นะครับผมสัญลักษณ์ครบรอบ ห้าสิบ ปี Mask Rider นะครับ แล้วก็โลโก้บันได ตรงนี้ก็จะเขียนว่า DX Two Size Driver ภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มี Two Size Driver ภาษาอังกฤษด้วยนะครับผม มาดูด้านข้างกันนะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Mask Rider Evil นะครับผมนี่เลย สวยงามมาก ยืนแบบเท่ๆนะครับ มาดูอีกข้างกัน ส่วนอีกข้างเนี่ยจะเป็นตัวของ Mask Rider Live นะครับผม แล้วก็ ด้านบน ก็เป็น Mask Rider Live และ Mask Rider Evil นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ คิว อาร์ Code อยู่ด้านขวาด้วยนะครับ อันนี้เป็น คิว อาร์ Code คู่มือวิธีการเล่นนะครับ เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยด้านในเขาไม่ได้ให้คู่มือที่เป็นกระดาษมานะครับ ใครที่อยากอ่านคู่มือเนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับผม สำหรับด้านล่างก็เป็นรายละเอียดคำเตือนนะครับ มาดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นแบบคร่าวๆนะครับผม งั้นเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ครับพอเราแกะกล่องออกมาแล้วสิ่งที่เราจะได้ก็มีตัวของล็อกหลังนะครับ สายเข็มขัดสองข้าง ซึ่งมันก็จะมีการงอเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าในกล่องเขางอมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะติดมานะครับ แล้วก็สามารถแยกออกได้นะ นี่เลย ชึบ นี่ ก็จะได้มาเป็นสองสายนะครับ สายด้านขวาแล้วก็ด้านซ้าย ฐานเข็มขัด ตัวนี้ก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะครับ ลูกเล่นของมันก็คือสามารถ ปั๊มตรงนี้ได้นะครับผมเนี่ยเอาไว้สแตมมาปั๊มตรงนี้ แล้วก็มันจะมีส่วนที่ยื่นออกมาเนี่ยไปกดสวิตช์ของเข็มขัดนะครับทำให้มันมีเสียงตอนปั๊ม ตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ Bat White Stamp นะครับ นี่นี่ก็เป็นสแตมป์ค้างคาวนะครับผม แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะครับ หัวเข็มขัดนั่นเอง ตัวนี้เขาก็จะให้มาในรูปแบบของ Evil Blade นะครับ รายละเอียดก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งวิธีจะให้ไอตัวใบมีดเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเลื่อนไปด้านหน้านะ ปึ๊บนี่มันก็จะเด้งออกมาแบบง่ายดายนะครับผม ง่ายมาก นี่พอกางดาบแล้วก็สวยงามขึ้นมาทันตาเลยนะครับ ส่วนวิธีเก็บดาบกลับก็หักได้เลยนะครับนี่ปึ๊บนี่แล้วก็กดปาบเขาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดปืนได้นะครับหรือก็คือไลฟ์กันนั่นเองโดยการกดปุ่มสีดำๆตรงนี้นะครับผมเนี่ย แล้วก็บิดมันขึ้นมา ปึ๊บนี่ก็เป็นโหมดปืนแล้วนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะมี trigger นะครับเอาไว้กดเล่นเสียงนั่นเอง แล้วก็มีตัวของ ที่คั่นถ่านนะครับใช้ถ่าน กระดุมนะครับผมสามก้อนนะครับ แล้วก็ส่วนของลำโพงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงช่องใส่ white stamp อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ด้านหลังนะตอนด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสำหรับปลดล็อก white stamp นั่นเองเดี๋ยวผมลองใส่ white stamp ให้ดูนะครับนี่ ปึ๊บ ใส่เข้าไป ถ้าเราไม่กดปุ่มสีเขียวเนี่ยเราจะดึง white stamp ไม่ออกนะครับผมเพราะว่ามันล็อกไว้เราต้องปลดล็อกด้วยการกดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วค่อยดึงออก อ่ามันก็จะออกมาง่ายๆนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองเอาไปประกอบกับตัวเข็มขัดแบบครบเซตกันเลยดีกว่านะครับ นี่เท่านี้ก็เป็นการประกอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็จะได้หัวเข็มขัดของ Mask Rider Live มาแล้วนะครับผม นี่พร้อมสายเข็มขัดนะครับ แต่ถ้าอยากให้เป็น Mask Rider Evil ก็แค่ กดตรงนี้แล้วก็ดันลง ปึ๊บนี่ก็เป็น Mask Rider Evil แล้วนะครับส่วนวิธีดึงออกเนี่ยเราสามารถดึงออกไปได้เลยนะครับ นี่ ซึ่งเวลาดึงออกเนี่ยตัวดาบมันก็จะเด้งออกมาด้วยนะครับผม ลองใส่เข้าไปใหม่ ชึบแล้วก็ดึงออกในโหมดปืน ชึบก็ดึงง่ายๆเหมือนกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเสียงกันเลยดีกว่านะ สำหรับ Live Gun นะครับก็เป็นโหมดปืนนะก็มีเสียงยิงปืนเสียงเดียวเลยนะครับวนไปเรื่อยๆนั้นเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเป็นโหมดดาบกัน อันนี้ก็ Evil Blade นะครับ ก็เป็นเสียงฟันดาบเดี๋ยวลองเอาใบมีดออกมานะ ก็เสียงเหมือนเดิมเลยนะครับนั้นเดี๋ยวเราลองมา เล่นกับตัว White Stamp กันดีกว่านะครับผม
Confirmed!
แปลงร่างไปแล้วเสียงฟันก็ยังเหมือนเดิมนะครับนั้นมาใช้ท่าไม้ตายกันดีกว่า
必殺商人。ダークネスフィニッシュ。
ต่อไปก็ไปแปลงร่างเป็น มาสค์ไรเดอร์ไลฟ์ กันนะครับ
Confirmed!
ใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ
必殺商人。ジャスティスフィニッシュ。
สำหรับการแปลงร่างนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องปั๊มไว้สแตมป์หรือว่าดึงตัวหัวเข็มขัดออกจากฐานเข็มขัดนะครับเราสามารถเสียบไว้สแตมป์ลงไปแล้วก็กดแปลงร่างได้เลยนะครับผม และถ้าเราเปลี่ยนโหมดตอนหลังจากแปลงร่างไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีเสียง Standby นะ มันก็ยังเป็น มาสค์ไรเดอร์ตัวนั้นๆอยู่นั่นเองนะครับ
ブレード
ลองเอาไว้สแตมป์อันอื่นๆมาเล่นดูนะครับ
Confirmed! バーサスアップフリルアスリルスパイラル仮面ライダーエビル
เสียงแปลงร่างก็จะแตกต่างกับการใช้ bat vistamp นะครับ เสียงฟันก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ถ้าไม่ตายกัน
必殺商人スパイダーダークネスフィニッシュ Confirmed!
ถ้าไม่ตายนะครับ
必殺商人ジャスティスフィニッシュ。
ครับ และสำหรับลูกเล่นของ ดี เอ็กซ์ Two Sidriver ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาลองฟังเสียง Standby ของ bat vistamp ตอนที่เล่นกับ ดี เอ็กซ์ Device Driver กันดีกว่านะครับเสียง Standby ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว ดี เอ็กซ์ Two Sidriver นะครับ โดยรวม ดี เอ็กซ์ ชิ้นนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามนะ แต่ลูกเล่นเนี่ยมันก็แบบ มันก็งันๆนะ จริงๆ ลูกเล่นมันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะครับ แต่คือที่ผมชอบเนี่ยคือชอบตัวละครล้วนๆนะครับ นะ ชอบตัวของคังเงโร่นะครับ คนที่แปลงร่างเป็น มาสค์ไรเดอร์อีวิล อ่ะ ปีศาจของไดจินะครับ คนนั้นเขาเท่ดีนะ ดูเท่ดีนะครับ ยังไงถ้าใครเป็นแฟน มาสค์ไรเดอร์ รีไวซ์ หรือเป็นแฟน มาสค์ไรเดอร์ ไลฟ์ กับ อีวิล เนี่ยก็ไม่ควรพลาดกับ ดี เอ็กซ์ ชิ้นนี้เลยนะครับ โอเคครับ นั่นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย